ขังยังไว้อยู่คือไอ้ในน่ะ
ไก่
เออไก่ออกลูกหรือว่าเดี๋ยวเบิ่งดู
เพราะไก่ฮะซื้อ
ฮะ
ก็ก็ซื้อมานี่แหละ บ่ได้เอา
ไก่หากระซื้อ
โดย
โอ้ไก่เนาะครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้วอ่ามื้อนี้บ่าวบุญก็ได้ผ่านมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าผ่านมาแล้วก็บัดนี้อ่ามีโอกาสได้แวะเข้ามาหาน้องทงแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนคงสิฮู้กันดีเนาะวันนี้ก็มากับบ่าวจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เลยเลยก็ ก็
ก็เฮาผ่านมาทางนี้พอดีพี่น้องก็เลยสิแบะลงมาดินน้ำบ่อทงเพิ่นมื้อนี้เนาะ
โดย
จักเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องเอ้ยฮ้อนได้มื้อนี้พี่น้อง
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เอาบ่จันอยู่ในรถก็ยังถือหมวกอยู่เลยฮ้อนพี่น้อง
<laughs> อ่าโดย
โดย
อ่าจังใดก็ไปรับชมติดตามพร้อมกันเนาะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่างานแต่งสาวบุญบ้านนาเพิ่นก็ไปช่วยล้างถ้วยล้างจานเนาะพี่น้องเนาะก็น้องเพิ่นเป็นคนขยันเนาะอ่า
โดยโดยโดย โดย เจ้า
ได้เลยเลยอ้าวบ่าวบุญก็สิไปหาน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โอเค พี่น้อง
อ่าแวะเข้ามาถามไถ่น้องทงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อ่าอันนี้ก็เป็นสถานที่ที่ว่าที่ อ่าทำมาหากินแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือ อ่าเราเป็นคนขยันเนาะพี่น้องก็คือ เผาถ่าน เผาถ่านเนี่ยอาชีพหลักๆของเรา อ่าตอนนี้ก็ อ่าเราคอดถ่านออกแล้วเนาะเพราะว่า ยังอ่าบ่มีฟืนเนาะลงเตา อ่าเพราะว่า ยังอยู่ระหว่างที่อ่าไปหาฟืนเนาะพี่น้องไปหาฟืนมาอ่า เดี๋ยวกลับมาถมเนาะจังไดก็ อ่ะบ่าวบุญก็สิเข้าไปหาน้องทงเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะอ่ามื้อนี้เพิ่นได้ไปหาฟืนบ่เนาะ อันนั้นจะเป็นเป็นคอกอหย่างเนาะพี่น้องแล้วปลูกอย่างนี้เนาะ โอ้แล้วปลูกผักพี่น้อง ปลูกผักบัวแล้วก็ ต้นบวบเนาะ ต้นหนึ่ง อ่าปลูกผักปลูกผักไว้กินพี่น้องเลย อ่าอันนี้เป็นถังน้ำฮดผักเนาะ อ๋อเลยเลย จ้าสบายดี
สวัสดี
เลยเลย เฮ้ย มาแต่ไสไปดิ
เราก็สิไปอาบน้ำ
โอ้ บ่ได้ไปหาเพื่อนบ่
บ่ได้ไปเดี๋ยวนี้ไปหาเห็ดก่อสร้าง
ฮะ
บ่ได้ไปหาพื้นหาเห็ดก่อสร้างก่อนตอนนี้
ก่อสร้าง
โดย
เอาก่อสร้างอยู่ไส
อยู่แถวอัน ในเมืองพุ่นน่ะ
โอ้บัดนี้บ่ได้เอาพื้นลงเตาโดนได้บ่นี่
ก็หากะอันเขียวแล้วนี่ ก็เลย
อืม
ไปทางอื่น หาเวียกทางอื่น
เลยเลยเลยไปไปไอ้ ได้จักมื้อแล้วไอ้ที่ว่าไปเฮ็ดงานก่อสร้าง
ได้สี่ห้ามื้อแล้ว
อืมไกลอยู่บ่
ก็ไกลเติบ
โดยโดยโดย ไปเฮ็ดงานก่อสร้างเนาะได้ได้ได้วันได้ไปนะ
วัน แปดสิบเก้าสิบนี่แหละ
วันแปดสิบเก้าสิบอืม เฮ็ดหยังผสมปูนบ่
โดย มันก็เท
อ๋อ โดยโดยไปไปผู้เดียวนี่บ่หรือมีหมู่ไปนำอยู่บ่
ก็มีหมู่อยู่ไป
อ๋อ สิไปเฮ็ดตลอดเลยบ่ไอ้ก่อสร้างนี่หรือว่าจั่งใด
ก็ยังบ่รู้แหล้วบางเทื่อเขา ให้ พักก่อนก็พัก บ่รู้
อ๋อ แต่ว่าที่หลักๆนี่ก็ น่าจะเป็นถ่านบ่ไอ้ที่ว่าเราสิต้องเฮ็ดตลอดหรือว่าจั่งใด
โดยก็ทานนี่แหละเฮ็ดตลอด
อืมแต่นั่นน่ะ มีไปก็ได้ไปก่อนเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดย ดีดีดี <laughs> เป็นคนขยัน <laughs> เอาทุกอย่างเนาะต้องดิ้นรนเฮ็ดทุกอย่าง คือว่าเนาะเราอ่า ออกมาจั่งซี้เราก็ต้องดิ้นรนหาเนาะ
โดย
อืมถ้าบ่หาก็อ่าบ่มีอยู่มีกินคือว่าเนาะ
โดย
อืมโดยโดยขังยังไว้อยู่ไอ้ในน่ะ
ไก่
เออไก่ออกลูกหรือบ่เดี๋ยวเบิ่งดู
เพราะไก่หันไปซื้อ
ฮะ
ก็ก็ซื้อมานี่แหละ บ่ได้เอา
ไก่หากระซื้อ
โดย
โอ้ไก่เนาะ ซื้อไก่น้อยมาเลี้ยงเพิ่มมานี่ เอาไว้ ซื้อตัวเท่าไรนี่น่ะ
ตัวสิบพัน
ตัวสิบพัน
โดย
โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวบ่
โดย
อ๋อ โดยโดย คือบ่เฮ็ดคอกขังไว้อยู่นอก
ยังบ่ได้ทันยังบ่ทันได้เฮ็ดซ้ำเขาเพิ่นให้ไปเฮ็ดเวียกก่อน
โอ้ คือท่านได้เฮ็ดไอ้คอกแคมเนาะ
โดย
ซื้อมาหลายมื้อแล้วบ่นี่
ประมาณได้สี่ห้ามื้อแล้ว
อืม คือ อ่าเลี้ยงไก่เนาะเลี้ยงไก่ตัว <laughs> ยังมีคอกให้มันอยู่ไก่ก็ขังไว้ห้อง อ๋อ เลี้ยงแบ้นำบ่นี่
บ่น่ะแบ่เขาแต่ว่าแบ่ แบ่เขาเองน่ะมีตัวเดียวเนาะ
อ๋อมีตัวเดียว
อยู่นำ
อ๋อ
อยู่นำเขานี่
ตัวเทิกบ่
ตัวแม่
โอ้ดีแล้วเนาะเลี้ยงตัวแม่มันสิได้อ่าแพร่ ลูกแพร่เต้ามันออกมา
โดย
อืมเลยเลยเลย กินข้าวกินน้ำหรือว่ามื้อนี้นะ
กินแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้
กินปลา
กินปลา
โดย
อืม ปลาไปหาบ่
โดย
หาเอ้าแถวนี้มีหนองอยู่ติ
ก็มีอยู่แล้วแถวพุ่นน่ะ อยู่ในโรงเรียนมขมีอยู่หนองแบบเขาจกที่สัง
อืม เลยเลยเลย อืม หาอยู่หากินธรรมชาติพี่น้องเลย อืม ก็ ตอนนี้ก็มีอาชีพแบบว่าอ่า ไปเฮ็ดงานก่อสร้างเนาะเปลี่ยนอาชีพใหม่ จากที่ว่าเมื่อก่อนเผาถ่านเนาะ ก็คือตอนนี้บ่ได้เผาถ่าน อืมแล้วก็ไปเฮ็ดงานก่อสร้างเป็นกรรมกรไอ้ไอ้ อิหยังผสมปูนเนาะ
โดย
อ๋อผสมปูนหิ้วปูนใช่บ่
โดย
อืม โดยโดยพนักงานหลายอยู่บ่หม้องไป
ก็ หลายอยู่
อืม โดยโดยโดยถ้าว่าเพิ่นอ่าจ้างต่อคือเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่
โดย
อืมเพราะว่าเฮ็ดถ่านนี่ไม้นี่มันมีอยู่บ่ตอนนี้นะ
ก็พอมีอยู่พอได้อยู่ใหม่ก็
อ๋อพอได้เรื่อยๆเนาะ
โดย
แต่ว่ามันก็อยากอยากเบิดแหละเนาะไม้เนาะ
โดย
ไม้ที่เอามานี่เป็นไม้เพิ่นหลุดออกบ่นี่
โดย
อ๋อเพราะว่าเบิ่งอ่าบ่ได้มีรอยตัดเนาะมีแต่ไอ้เป็นเป็นประเภทหักอืมอันนั้นอันนั้นของไผซะพุ่นน่ะอันนี้พุ่นน่ะถ่าน
ของเขาอยู่ในนี่แหละตูบตัวนั้น แต่ว่าเขาไป
อ๋อ
เฮ็ดก่อสร้างคือกันแล้ว
เอาไปก่อสร้างคือกัน
โดย
อืม
เขาเบิดก่อสร้างเขาก็มาเฮ็ดทานต่อ
โดยโดยโดยโอ้ก่อสร้างนี่แบบบ่ได้เป็นไอ้หม้องใหญ่บ่หรือว่าจั่งใดคือเพิ่นรับเหมาแบบ
รับเหมาแบบมันมัดเหล็กมัดลาไปหยังนั่นนะ
อ๋อคือรับเหมาแบบบ่บ่ได้ใหญ่ปานนั้นนะเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดยอืมดีดีดีมีอ่าระหว่างที่ว่าบ่ได้เฮ็ดทานก็ <coughs> ได้ไปอ่าเฮ็ดก่อสร้างเนาะพี่น้องถือว่าโชคดีอืมตอนนี้ก็ซื้อไก่มาเพิ่มอีกเก้าตัวไก่น้อยเนาะอืมแล้วก็ไก่ไก่ขาวของบ่าวเสียงน้อยเนาะที่ว่าไอ้นั่นอยู่ในเนาะที่ว่าเพิ่นซื้อมาอ่าให้ตอนนั้นเนาะพี่น้องยังยังอยู่ตอนค่ำตอนคืนก็เอาไว้นี่บ่ไก่นะ
โดย โดย
อืมมันขันอยู่บ่
ก็คัน
เออปลุกปลุกปลุกตื่นแต่เช้าเด้
โดย
<laughs> ตื่นจักโมงแต่ละมื้อ
บางเทื่อก็ห้าโมงบางเทื่อก็หกโมง
อ๋อเลยเลยเลยอืมก็สู้ชีวิตต่อไปเนาะ
โดย
คนขยันคือเก่าพี่น้องเอ้ยมายามใดก็อ่าถามไถ่เพิ่นยามใดก็เพิ่นเฮ็ดบ่ให้ผิดหวังพี่น้องคือเพิ่นบ่ได้อยู่เฉยแบบบ่ได้เป็นคนขี้เกียจขี้คร้านพี่น้องเอ้ยมีงานหยังก็คือเอาทุกอย่างอืมจ้ะจ้ะก็คือมื้อนั้นน่ะไปช่วยงานสาวบุญบ้านนาเนาะโดยโดยม่วนบ่ไปไปช่วยงานสาวบุญ
ก็ม่วน
ม่วน
โดย
อ๋อโดยโดยอ่าคือเพิ่นไปช่วยงานสาวบุญบ้านนาเพราะว่าอ่าบ่าวบุญก็เห็นอยู่เนาะแต่ว่าบ่ได้มามีเวลามาคุยกันเนาะมื้อนั้นเพราะว่าต่างคนต่างช่วยงานเนาะคือบ่มีเวลาอ่าถามไถ่น้องเพิ่นแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาก็เลยมาถามไถ่เพิ่นถามไถ่ชีวิตประจำวันเพิ่นน่ะพี่น้อง อ่ะอาจังไดอ่า อ้ายก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะเพราะว่ามาอ่าเยี่ยมถามไทยเบิ่งนี่นะก็คือชีวิตก็ดีขึ้นเนาะ
โดย โดย
อืมก็พัฒนาเริ่มเอาอ่าไก่ มาเลี้ยงอีกเนาะ
โดย
โดยโดยก็ ซื้อมาทีเล็กทีน้อยเนาะ
โดย
อ๋อโดยโดยโดยก็ค่อยๆเป็นค่อยไป
โดย
ถ้านั่นก็เฮ็ดคอกแถวนี้เนาะเฮ็ดคอกไก่ เพราะว่าอยู่ข้างในมันเว้นยังมันจะเหม็นขี้ไก่ <laughs> นอนดมขี้ไก่มืดๆคืนได้น่ะ <laughs> อ่ะจังใดก็อ้ายสิขอตัวกลับก่อนแล้วเนาะ
โดย
จ้าจ้าสบายดี
สบายดี
โดยโดยโดย โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่บุญก็ได้อ่า ถามถ่ายน้องเพิ่นแหล้วเนาะก็คือ อ่าสถานที่แห่งนี้ที่ว่าเรา อ่า ลงเต่าน่ะคือบ่ได้เฮ็ดเนาะช่วงนี้เนาะเราไปอ่า หาเฮ็ดงานรับจ้างก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะก็คืออ่าไม้นี่ก็คือบ่ได้ไปหาเนาะพี่น้อง คือไปรับจ้าง ก่อสร้างก่อนช่วงนี้เพราะว่า มีงานรับจ้างก่อสร้างก็เลยไปทางนั้นก่อนถ้าว่าเพิ่นหยุดมื้อใดก็คือ กลับมาอ่า เฮ็ดอันนี้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าจังใดบ่าวบุญก็ อ่าเป็นกำลังแรงใจให้เพิ่นคือเก่าเนาะก็คืออ่าเราเป็นคนขยันเนาะพี่น้อง อ่าเราสู้ๆต่อไปเนาะ อ่ามื้อนี้บ่าวบุญก็มา สี่คนเนาะเพราะว่ามานํกันเนาะ แต่ระหว่างเดินทางมาพอหลายคนเนาะ สบายดีพี่น้อง
สบายดี
โดยโดย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน
พากันเฮ็ดหยังอยู่เนาะเนาะ
อ่านั่งท่าบ่บุญถ่ายคลิปนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ฮ้อนอยู่บ่นี่
ก็ฮ้อนอยู่พี่น้องเฮ็ดจั่งใดซะ
อ๋อ โดยโดยโดยสิพากันไปซอไสต่อวันนี้
ก็ ไปอั่นเฮ็ดเวียกต่อนะ
สิพากัน โดยไปไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ
โอ้
อยู่ไปทางเขาธาตุอันธาตุไอ้ธาตุอิงห้างเนาะเขาเอิ้นเนาะ
อ่าสถานีห้าง
โดย
โดยโดย
อาชีพาบ่าวเสียงเพิ่นไปช่วยเหลือเบื้องต้น อ่าครอบครัวที่มีห้างลูกสองเอ้ยมีห้างลูกหนึ่ง
อ๋อ
<laughs> ขอโทษ
<laughs> บ่
อากาศมันร้อนพี่น้องเลยใส่ฮอดหมวกเลยบ่จันก็
เออ เออช่วงนี้ใส่แต่หมวกเนาะ
โดย เพราะว่ามันร้อนพี่น้องเลยต้อง save ตัวเองไว้ก่อนเนาะ
อืม โดยโดยโดยอ่ะจังใดก็ เฮาก็เดินทางต่อเนาะ
โดยไปไปกันต่อเนาะ
โดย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  บ่เสียงเป็นไดนี่
โอ้ยคือเก่าพี่น้อง
เออ
งอนงอนน้ำกันมามกันมื้อนี้พี่น้องเลย
ยังอยู่ในไก่เจ้าน่ะ
อ่าน้องพี่น้องเนาะก็อ่าลืมไปในบ่เชียงก็ใช่อ่าฝากพี่ฝากน้องเลยเนาะเพราะว่าบ่เชียงบ่ได้ถ่ายทำก็บ่บุญถ่ายทำเนาะก็ฝาก
ยังอยู่
อ่าบ่บุญไปถามไทยเรื่องใกล้เรื่องหยังเนาะบ่เชียงบ่ได้ถ่ายกับฝากพี่ฝากน้องเข้าไปเบิ่ง <laughs> ในช่องของบ่บุญเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้อง
ยังอยู่บ่เสียงไก่ภูเขานะเราซื้อมาอีกเก้าตัวพี่น้อง
อ๋อ
มาขยายมา
โอ้โดยโดยโดย
ต่อไปแต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดคอกเนาะ
อ่าดีแล้วล่ะเนาะดีแล้วน้องเพิ่นก็เป็นคนขยัน
อ่า
อืมดีแล้วล่ะอืม
โดยโดยโดยอ่ะจังไดเดินทางต่อเนาะมันเนาะ
โอเค โดย
โดยโดยเจ้าสบายดี
สวัสดี
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็คืออ่ามาเยี่ยมไทยอ่าถามไทยอ่าน้องทงเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็บ่าวบุญก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมอ่าคลิปบ่าวบุญคือเก่าเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องพ่อแม่พี่น้องอ่าเบิดทุกผู้ทุกคนนะเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวบุญมาโดยตลอดเนาะถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ก็ต้องขอโทษขออภัยคือเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญก็สิต้องอ่าเอ่ยคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อสบายดี